Okay. Where are they?
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในเกม The Last of Us นะครับ Part ทู โอเค ตอนนี้หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราควบคุมแอลลี่แล้วก็เข้าไปหลบพายุอยู่ในห้องสมุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรากลับมาอยู่ที่แอ็บบี้ซึ่งกำลังตามรอยเท้าม้ามานะครับโอเค ไปกันครับ เห็นผู้ติดเชื้ออยู่ทางนู้นนะครับ หนึ่งตัว
Great. Infected.
โอเค มีอีกหนึ่งตัวทางนี้ เข้าไปดูดี จัดการได้ไหม อ้าว เฮ้ย มาอีกสอง เหมือนจะ เหมือนจะ โอ้โห อยู่นี่อีกสอง งานเข้าแล้วเฮ้ย ไปได้ไหมเนี่ย ไปสิ อยู่ทำไม โอ้โห เสียงจากเสียงนี่คือตามมาเพียบเลยครับ เอา เอา มัน มันตามมา เอาลงน้ำแหละ เอา อยู่นู่นอีก มันกลัวน้ำไหม ผู้ติดเชื้อกลัวน้ำไหม อู้ อู้ ลงน้ำไป นี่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  โอ้ ทางนี้ก็มี ไม่ได้ละ โอ้ นู่นก็มา ไปจ้ะ อยู่ทำไม ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าก็มี
Okay, up this way.
โอเค ขึ้นทางนี้ถูกแล้ว อุ๊บ ไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย เอา เอา ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี้ย โอเค ทางนี้ได้อยู่ อ้าว อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
Okay.
โอเค เอางกเก็บของก่อนอีก มีทางนี้มางี้ ไปละ ไม่อยู่แล้ว ทางนี้อะ ไปได้ใช่ไหม
Through here.
อ่ะไป เอา เอา อื้อหือตกใจหมดโผล่มาอย่างงี้ อย่าเข้ามานะเว้ย เข้ามาต่อยนะ เอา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 เฮ้ย โอ้โหโอ้โห อย่าเข้ามา เฮ้ย อย่า ไปดิ ไปดิ ยังจะอุตส่าห์เบียดเข้ามาอีก จะเบียดมาไหม เอาเข้ามาได้ซะงั้น เฮ้ย ไป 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 อื้อหือ โหวิ่งเลย
We're gonna have to run!
ต้องวิ่งแล้ว เออ ต้องวิ่งแหละ จะอยู่ทำไมล่ะ ไปทางไหนลูกพี่ นำด้วยดิ เออ ลูกพี่ต้องนำด้วย เดี๋ยวตาม เออ
This way, come on!
อ่ะ this way ทางนี้ ไปดิ อยู่ทำไม โอเค ปลอดภัยแล้ว ใช่ไหม
You okay?
Yeah.
Where the hell they all come from?
โอเค
Don't matter. What does is where we going.
I reckon we go out the back. We can make a break for the lodge.
I ain't got a better idea.
เก็บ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 
Hey, you got a gun?
Yeah.
Well, I hope you're a good shot. Keep up with us.
ไม่รู้อ่ะ ไม่ เอาอ่ะ
We gotta warn everyone. Come back with a cleanup crew.
We gotta live through this first.
ใช้ปืนจะดีเหรอ
Watch them windows.
กระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่ อ้าว ได้นี่แหละเหมาะมือ อ้าว มันมาแล้วค่ะ
These son of bitches are everywhere!
We gotta move!
Get to the door!
อืม โอเค มาอีกไหมเนี่ย
Through this door! Come on!
ประตู ประตู
Hurry!
ประตู ไปดิ เข้ามาเร็ว
Hey, girl!
อืม ไง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน อาวุธหมด เออ
That door ain't gonna hold 'em for long.
We need to hurry.
รู้แหละว่าต้องรีบ แต่ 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 แต่จะไปทางไหนล่ะ อ้าว มีค้อน มีค้อน
Up there, the window!
ไปได้ไหมเนี่ย
That's our way out!
ไปไม่ได้ นะครับ
You see a way up there? Here, use this! Hey, girl! Give us a hand with this thing!
เอาให้ช่วยเหรอ ได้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  เดี๋ยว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  รอแป๊บหนึ่งมาแล้ว เอา one two three
Push it up onto the cart!
อึ๊บ
We're getting inside! I'll get the gondola to the window. You two keep those infected off me.
อ้าว อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น
Come on, goddammit! Move!
There's a clicker!
ไหนวะ มา เข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เอา นี่ไง เอา
I'm running low! Just need another minute!
เก็บ ก่อน เอ้ย เออ ทำไม มันมาเยอะจัง
Almost there!
เฮ้ย โอ้โห อุตส่าห์หลบแล้วนะ
I got it! Come on!
Oh, go!
เอาไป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 
Hey!
โอ้โหหมดเลย
Through the window! Let's go!
อาวุธ อ๋อมีนี่อีก เก็บก่อน
Hurry!
ไปสิ โดด โอ้โห เจ็บไหมนะ
I got you.
โอเค ขอบคุณครับ
Get close to us!
เออ จะอยู่ให้ติดเลย
It's this way!
อยู่ให้ชิดเลย โอ้โห เพียบ
Don't slow down!
Head for those doors!
เข้ามาในนี้ป่ะเนี่ย
Through here, let's go!
เข้ามา อ้าว โอเค โอ้ย นึกว่าจะตายแล้ว ญาติใครมั่งก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ได้เชิญด้วย
Hey, I'm Tommy. That's Joel. What's your name?
Abby.
Abby, are you okay?
อ้าว เฮ้ยมันจะเข้ามาได้แล้ว
That ain't gonna hold. We gotta go back.
We ain't outrun them all the way to Jackson. We need to barricade that door.
Tommy, we cannot stay here!
The horses ain't making it all that way.
My, my friends. My friends are at a mansion just north of here. It's fenced in. We have the whole perimeter secure.
It's the Baldwin place. I could work.
All right. I'll get the door.
All right. You ride with me. Come on. Come on!
โอเค ไปเลยไปเลย มาแล้วเพียบ อือหือ ถ้าหนีไม่ทันนี่คือถูกรุมตายแน่นอนเลยนะ
What about this one?
When I was twelve, I found a skateboard
Uh-oh.
and <laughs> I tried to get on it. <laughs> And it shot right out from underneath me.
Wait, how did you get the scar?
I fell on my knife.
Okay. Um, the chemical burn. Uh, I did it myself.
Why?
Uh, to cover a bite mark? Right here. I got jumped by an infected when I was fourteen. And turns out I'm immune, so it healed with a ring of fucked up teeth marks and cysts and... Ow!
Fuck you.
What? Uh, hey! <laughs>
I told you a real fucking story.
I did tell you a real fucking story.
Oh, you want a bite mark?
What?
Do you hear that?
Jesse? Just stay there, okay?
Are you okay?
Just, just, will you wait, please?
What's going on?
What? Just turn around. What are you doing?
Are you kidding me? You're supposed to be on patrol.
There's a blizzard outside.
Is that weed?
Why are you here?
People are counting on you, you get that? What we do matters.
Well, then why aren't you at the fucking lookout?
Because Tommy and Joel didn't show up.
What do you mean?
We waited for them for an hour. I was looking for their horses when I saw lights.
Maybe they just went back to town.
Without being replaced? No way. How much of their region have you covered?
Not much.
Then we split up. Go at it from different sides, and we can cover the whole thing in a few hours.
I don't like you riding solo. We don't know what's out there.
Exactly. What if they need help?
Okay, I'll head west. Dina can take south, and you come from the east, but be smart about it, yeah?
Yeah.
Change your bullet!
Let's get inside!
You scared us.
I know.
How you guys doing?
We're good. Thanks.
Yeah.
Can I talk to you for a minute?
You want to get those saddles off?
No, no, it's all right. We'll just ride out the storm and get out of here.
Y'all got any brushes or a towel or anything?
You are nothing but lucky.
You have no idea.
How'd y'all get electricity in here?
Where the fuck have you been?
There are solar panels on the roof.
And who are these people?
How long y'all been here?
Since yesterday.
Yesterday?
Yep.
What are y'all doing out this way?
I'm just passing through. You two live nearby?
We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock before you head out.
Appreciate it. I'm Mel, by the way.
Tommy. This is my brother.
Joel.
โอ้ทำไมบอกชื่อแล้วพิรุธเยอะจัง
Y'all act like you heard of us or something.
Because they have.
โอ้โห โอ้โห ยิ่งบอกชื่อแล้วทำไมเนี่ย ทำไมต้องใช้ความรุนแรง
He's out. Put him against the wall.
Tommy! Get off me! Get off me!
แค่ผู้ติดเชื้อนี่ก็แย่แล้วนะ
Puta madre.
Joel Miller.
Who are you?
Guess.
แอบบี้เขาช่วยชีวิตแกมานะ มีเรื่องอะไรกันอะ
Why don't you say whatever speech you got rehearsed? Get this over with.
โอเคครับ หลังจากที่เราตามแอบบี้มานะ
Tourniquet his leg.
โจเอลก็โดนแอบบี้จัดการไปแล้ว
Do it.
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่า เอ่อ อาจจะมีเรื่องมีราวกันมาก่อนหรือยังไงถึงได้ตามล่าหากันอย่างนี้นะครับ
Don't you fucking
แต่ก็นะ โอ้โห อุตส่าห์ช่วยชีวิตรอดมาจากฝูงซอมบี้นะครับ
God damn it!
Clear out.
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคงต้องจบคลิปกันไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้คง
Stupid
ต้องลาไปก่อนแล้ว
old man.
สวัสดีครับ
You don't get to rush this.